ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง My name is koon นะครับผมวันนี้นะครับถ้ามาเจอกันก็จะต้องมีการสุ่มกล่องอะไรให้เพื่อนๆได้รับชมไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็หายหน้าหายตากันไปนานเลยนะสำหรับคูณนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้นะครับทุกคนไม่มีกล่องอะไรเลยนะที่ของมันสวยแล้วก็ถูกใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะว่ากิจกรรมช่วงนี้มันมีกล่องอะไรบ้างนะครับผมก็นี่นะครับ อันแรกก็จะเป็นกล่องคัสตอมนะครับก็จะเป็นของที่มารีใหม่นะเห็นเขาว่าเป็นของรีใหม่นะทุกคน ถามว่าสวยไหมสำหรับคูณก็ไม่นะครับ ประมาณนี้นะครับกล่องนี้ก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่าคุณไปดูช่องอื่นสุ่มนะค่อนข้างที่จะเกลืออยู่นะกล่องเนี้ยคือต้องใช้งบเยอะมากๆนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับต่อไปก็เป็นกล่องนี้นะที่วันนี้เราจะมาทำการสุ่มกันเพราะว่า มันมีการันตีนะครับ การันตีทุก5ครั้ง15ครั้ง25ครั้งแล้วก็35ครั้งนะครับผมโอเคก็ข้ามไปก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็นกล่องคริสตัลนะครับกล่องชุดคริสตัลนะกล่องนี้ก็ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องนี้ก็เหมือนกัน กล่องนี้ก็ยังไม่หายไปนะครับก็มาต่อเวลาเพิ่มอีกนะ โอเคต่อไปนะครับเป็นกล่องนี้นะกล่องนี้เราก็สุ่มไปแล้วนะครับ สุ่มไปเรียบร้อยนะครับกล่องนี้ก็ไม่ได้อะไรนะครับ ต่อไปก็เป็นกล่องนี้นะกล่องนี้เราก็สุ่มไปแล้วนะครับ ก็ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับทุกคนโอเค ต่อไปก็จะเป็นกล่องปืนอัปเกรด UMP นะครับกล่องนี้ก็สุ่มไปเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปเป็นกล่องนี้นะครับ คือ ตอนแรกที่มันหมดเวลานะตอนแรกคุณก็นึกว่ามันจะ เปลี่ยนของนะทุกคนแต่ ของเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพิ่มมาแค่ชุด แม่บ้านนะครับ <laughs> ชุดแม่บ้านที่ ค่อนข้างที่จะ ตันๆยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> <laughs> ชุดอะไรก็ไม่รู้นะ ชุดอะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ ถึงบอกไงครับว่าช่วงนี้ของในกล่องสุ่มไม่สวยเลยนะครับ ก็เลยไม่รู้เลยนะว่าแบบ จะสุ่มเอาอะไร โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม กล่องนี้ก็เพิ่มมาแค่ชุดแม่บ้านนี่นะ นี่ชุดนี้เลยนะครับทุกคน โอเค ที่เหลือก็กล่อง supply นะครับ แล้วก็เป็นกล่องใช้ เหรียญเปิดนะครับผม โอเค วันนี้นะครับ เราก็จะมาสุ่ม กล่องนินจาไร้เงานี่แหละ เอาการันตีนี่แหละ ถามว่าสวยไหมก็ <laughs> โอเค ไปกันเลยนะครับผม ก็ ไปสุ่มดูนะว่า การันตีแต่ละอันเราจะได้อะไรนะครับ ไป คือต้องได้ชิ้นหนึ่งนะ เพราะว่าการันตีนะ ได้เป็นปืนมาแล้วนะครับ ปากกานะ คือถามว่าสวยไหมกล่องนี้ไม่มีอะไรสวยเลยนะ เอาจริงๆ แต่ก็สุ่มเพราะว่ามันมีการันตีครับ ก็สุ่มไป ก็ราคามันถูกด้วยนะ ก็สุ่มไป พึบ ว้าว ได้เป็นร่มนะครับ ก็โอเค กล่องที่ 20 ก็ได้เป็นร่มมานะทุกคน ตอนนี้ก็จะเหลือการันตี 25 กล่อง 35 กล่อง โอ้ การันตี โอ้ มันยาวการันตีถึง 95 กล่องได้เลยนะครับ ก็คือจะมีการันตีทุกๆ 10 กล่องนะ ตอนนี้ 21 เดี๋ยวเราเปิดทีเดียวนะ ให้มัน 25 อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราจะเปิดกันต่อนะครับ โอเค ไปครับ ข้ามเลยครับ โอเค เอา ข้ามเลยครับ โอเคครับ กล่องนี้น่าจะการันตี โอเค ได้เป็นคานะ เอ๊ะ คาเหมือนจะซ้ำหรือเปล่า โอเค ไม่แน่ใจ ก็ 10 กล่องมันจะแค่ 135 UC เองนะครับทุกคน ก็เป็นอะไรที่น่าเปิดนะ ก็ถ้าใครยังไม่มีของก็เปิดไว้ก็ได้นะครับ ก็เหมือนชุดนี้มันจะเหมือนชุด ของ RP ที่เท่าไหร่สักชุดหนึ่งนี่แหละที่หมวกมันเป็นอย่างเงี้ยครับ หมวกมันเป็นบานๆอย่างนี้เหมือนกันเลยนะ คล้ายๆกันอยู่นะ ก็ถ้าได้ก็โอเคนะครับทุกคน โอเค มาดูของการันตีชิ้นที่3ใช่ไหม ชิ้นที่4ชิ้นที่4ครับ มาดูกันว่าจะได้อะไรนะ โอ้โห โอเค ได้เป็นกระทะนะครับผม เอาไปต่อเลยครับ มา ก็ดูนะว่าจะได้ครบเซตหรือเปล่านะทุกคน มาดูกันนะครับ ทึบ โอ้โห <laughs> ปืนมารัวๆเลยนะ โอ้โห ทีนี้ก็ต้องเปิดอีก 20 กล่องนะครับ มันถึงจะการันตีนะ เพราะว่าตอนนี้ ต้องครบ 65 กล่องนะครับ ถึงจะการันตีนะครับ จะได้ชุดไหมเนาะ ตอนนี้ออกแต่ของแบบ ของกากๆเลยนะเนี่ย ฮึบ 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 โอ้โห ไม่มีของออกแบบกลางทางเลยนะทุกคน โอเค มา อันนี้แหละครับ จะได้การันตีนะ ปึ๊บ เอ้า กระเป๋า โอเค โอเคนะครับ ก็ถือว่า ไม่ซ้ำนะ ก็โอเคนะครับ ถือว่าไม่ซ้ำ มา ต่อไปต้องเปิดอีก 30 นะ อีก 30 กล่องนะทุกคน ถึงจะได้การันตีนะครับ คือเท่าที่เปิดมานี่ เรายังไม่ได้ของที่ แบบว่าได้โดยที่ไม่การันตีครับ ส่วนใหญ่ได้แต่ของการันตีทั้งนั้นเลยนะ โอ้ มาแล้วครับ โอ้โห อันนี้คือของไม่ใช่ของการันตีนะทุกคน โอเค ก็ถือว่าคุ้มนะครับ กล่องนี้คุ้มนะ เหมือนเปิดได้ อ้าวโห 2 ชิ้นทุกคน โอเค อันนี้ไม่ใช่ของการันตีนะครับ คือพูดง่ายๆคือเนี่ย 2 ชิ้นนี้นะ คุณได้มาในราคา 135 UC เท่านั้นนะครับ นี่ เดี๋ยวถ้าเราเปิดอีกครั้งหนึ่งนะ มันจะได้การันตีชิ้นหนึ่งนะครับ ก็มาลุ้นกันนะ ขอให้ได้ชุดนะ ครบชุดแล้วนะเนี่ย ปึ๊บ ต้องได้ชุดอะ ชุดต้องมาแล้วล่ะ ถ้าไม่ได้ชุดก็จบแล้วครับ <laughs> โอ้โห ได้หมวกซ้ำ <laughs> โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับ แถมให้อีก 10 กล่องแล้วกัน โอเคนะ คือ ชุดต้องมานะ ได้ครบทุกอันแล้วไม่ได้ชุดนี่ แปลกเลยนะครับ <laughs> ชุดนี้ได้เป็นเวลาจริงๆทุกคน โอ้โห ได้ล่มซ้ำนะครับ โอเค ก็ถือว่า โอเคนะครับ ก็ได้ของครบ ทุกชิ้นเลยนะ ยกเว้นชุด <laughs> ได้ทุกชิ้นยกเว้นชุดนะครับทุกคน คา สกา AK นะครับ ล่มกระทะ กระเป๋า หมวก แล้วก็หมวกของชุดนะครับ แต่ไม่ได้ชุดครับทุกคน เอาอีกรอบหนึ่งนะ เอาอีก10อ่ะ เผื่อได้ชุดนะ จะได้เหลือ UC กลมๆนะ สักเป็น 200 UC หรือเปล่านะ ชุดต้องมาแล้วนะ ชุดต้องมาแล้วล่ะ ชุด โอเค โอเคครับทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะ หมวกนะครับ หมวกมันก็สวยดีนะ หมวกก็สวยดีนะ <laughs> เหมือนลูกระเบิดเลยปะ มีจะงอยตรงหัวด้วยนะ หมวกโอเค ลองใส่หมวกนิดนึงครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นของสุ่มเล่นๆละกันนะครับทุกคน กระเป๋าก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ปืนเราก็จะได้เป็น อันนี้ นะครับ คือไม่สวยเลย เอางี้ดีกว่า มันไม่สวยเลยครับ โอเค เอาเป็นว่ามันไม่สวยอะ มันไม่สวย <laughs> มันไม่สวยเลยทุกคน แต่ก็โอเค ไม่เป็นไร ก็เปิดราคาเท่านี้ก็เหมือนได้ฟรีนะทุกคน ร่มก็โอเคอยู่นะ สวยทึบๆนะครับ โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ ลืมกระทะ ลืมกระทะ นี่มีกระทะอีกอัน เอาไม่เห็นเลย นี่ไงกระทะ โอเค <laughs> ไม่ได้ ได้ทุกชิ้นยกเว้นชุดนะครับผม โอเค ก็ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการสุ่มกล่องสุ่มนินจาไร้เงานะ ช่วงนี้ก็อาจจะห่างหายกันไปนะครับ ก็มาเจอกันอีกทีตอนอัปเดตแพทใหม่นะครับ ก็น่าจะมีของกล่องสุ่มต่างๆมากมายมาใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณด้วยนะครับผม สวัสดีครับ